สวัสดีพี่น้อง มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้ว หม่องต้นไทรที่ว่า เบิ่งเด้อพี่น้อง เป็นตาย้านบ่เจ้าว่า เดิกๆ ดื่นๆ บ่มีคนเที่ยวเลยล่ะ คนเที่ยวเด้อพี่น้อง เด้อต้นไทร ต้นไทรนี่ล่ะ เพิ่นเอาคนตายมาถิ่ม เอาศพมาถิ่มหลายศพไว้เด้อพี่น้อง ห่วย มันน่าย่างไปสิบ่พ้ออยู่บ่พี่น้องนะ ตกใจข่อยแล่นได้บาดนี่ หลอนบ่พี่น้อง เบิ่งติล่ะ โอ้ย ขออนุญาตเด้อ ที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาถ่ายให้เพิ่นเบิ่งซื่อๆ ดอกพี่น้องเอฟซี พาเพิ่นมาเบิ่ง อย่าเฮ็ดอันตรายให้เด้อล่ะ บ่ได้มาลบหลู่ลบหยังดอก เบิ่งเด้อพี่น้อง อิหยังแดงๆ ทางในพี่น้องเด้อ อู้ คือสั่นแท้วะ อู้ พลังงานแฮงเด้อพี่น้อง โอ้ ขออนุญาต ขออภัยเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้อง อู้ คือสั่นแท้ อู้ เสียวขนาด พลังงานแฮงเด้อพี่น้อง หม่องนี้พลังงานแฮง เบิ่งเด้อพี่น้อง เป็นตาย้านบ่เจ้าว่า นี่ละ หม่องนี่ละพี่น้อง เขาเอาศพมาถิ่ม เขาฆ่ามาแต่ทางอื่นนะ เขาก็โยนลงนี่ โยนลงไปทางลุ่ม เป็นเหวเลยพี่น้อง เหวบักเลิกหนึ่งเด้นี่พี่น้อง นี่ล่ะ โอ้ เขาพ้อหลายคนแล้วอยู่นี่ แต่ว่ายามกลางคืนบ่มีคนผ่าน เขาย้าน เปลี่ยวเด้อ ยามกลางคืนบ่มีไผผ่าน บ่กล้าผ่านเส้นนี้นะ มึงนี่พี่น้อง ต้นไทรต้นใหญ่ โอ้ แม่นอายุเป็น 100 ปีแล้วบ่เพิ่นว่า โอ้ ต้นใหญ่คัก เห็นกล้องสั่นย่านนี้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บ่าวผู้ฮ้ายย้าน ตื่นอยู่ผู้เดียวขนลุกคือกันเด้อเดี๋ยวนี้ เบิ่งเขาเอาไอ้ศาลพระภูมิมาถิ่มพี่น้องทางในพุ้น เดี๋ยว โอ้ เป็นตาย้านเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าว่าเป็นตาย้านบ่ เจ้าหมู่เจ้าว่า มีแต่ป่าเจ้าว่า ลมแฮงเป็นตาย้านบ่เจ้าว่า นี่ ข้อยก็ตื่นคือกัน <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งปานนี่ล่ะ โอ้ย โอ้ย ลมก็แฮงนี่เนาะ ขออนุญาตขออภัยเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นอยู่นี่เด้อ ขอถ่ายทำให้พี่น้องเอฟซีเพิ่นเบิ่งแหน่ มาถ่ายทำ บ่อนุญาตให้สิ่งบ่ดีหรืออิหยังที่อยู่นี่ตามไปเด้อ บ่อนุญาตใดๆ ทั้งสิ้น เบิ่งให้พี่น้อง ทางรถมาเปลี่ยวก็เปลี่ยวเด้อ โอ้ คนมาจอดรถหม่องนี้บาดนี้ โค้งทาง โอ้ อันตรายเด้อพี่น้อง เอ้า สิพาเมือแล้วพี่น้อง เบิ่งหม่องใหม่ต่อเฮา ตามนี้ล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ฝากแหน่ เบิ่งนี่พี่น้อง ต้นใหญ่แท้เด้พุ้น แม่นอายุเป็น 100 ปีบ่พุ้นนะ พุ้นนะ โอ้ย ต้นบักใหญ่หนึ่ง ต้นไทรนี่ล่ะ ตำนานของภูเก็ตอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เหมือนสิพอ 10 ศพหรอ เอาเข้ามาถิ่มนี่ โอ้ย เว้าติดๆ ขัดๆ เด้อ ย้าน สิไปละ อยู่โดนบ่ได้ <laughs> ขนสิลุก ข่อยสัมผัสได้ว่ามีพลังงานบางอย่างอยู่หม่องนี้ แฮงขนาด สั่นเบิดโตอยู่เลยนี่ สั่นดึดๆๆอยู่ สั่นอยู่คือโพน รถมาเห็นบ่พี่น้อง มันโดนมีรถมาเทื่อหนึ่ง มอไซค์ อันนี้ก็ป่า ภูเขา เบิ่งนี่ล่ะ เบิ่งนี่ล่ะ ผู้หญิงหั่นบ่แนะนำมาเด้อ ผู้หญิงมาผู้เดียวนั่น เปลี่ยวขนาด บ่แนะนำมาครับ มาก็มา รถยนต์ รถหยังมาเป็นครอบครัวมาเที่ยว เอาพี่น้อง ส่ำนี้ละ ฝากไว้อ้อมอกอ้อมใจนะครับ ขอบคุณครับ